สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy การย้อนเวลาในภาพยนตร์นั้นต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแนวภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมมากๆ แม้แต่หนังแนวซูเปอร์ฮีโร่เองก็นำการย้อนเวลามาเล่นอยู่หลายเรื่อง คลิปนี้ครับ ผมเลยอยากจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดู 10 หนังการย้อนเวลาที่เป็นที่สุดของหนังแนวนี้กันครับ ว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ
Why don't you go back and save me?
How are you doing this?
อันดับที่ 10 The Butterfly Effect เป็นภาพยนตร์ที่นำเอาทฤษฎี Butterfly Effect และการย้อนเวลามาเป็นแกนหลักของเรื่องครับ โดยเราจะสามารถสัมผัสได้ถึงความแน่นอนของข้อมูลที่ตัวหนังใส่เข้ามาทำให้ทฤษฎีต่างๆ ดูมีเหตุมีผลและน่าเหลือเชื่อกับเรื่องราวของอีแวน เด็กหนุ่มที่โตขึ้นมาด้วยโรคสูญเสียความทรงจำ เขามักจะสูญเสียความทรงจำเป็นระยะเวลาสั้นๆ หลายปีต่อมา อีแวนก็เริ่มค้นพบความจริงบางอย่าง ว่าการที่เขาได้อ่านไดอารี่ของเขาและนึกย้อนไปถึงความทรงจำนั้นๆ มันสามารถทำให้เขาย้อนเวลากลับไปอยู่ณเวลานั้นได้อีกครั้ง เพื่อแก้ไขสิ่งต่างๆ ตัวหนังทำได้ซับซ้อนและน่าติดตามมากๆครับ ทำให้เราลุ้นและเอาใจช่วยพระเอกได้ตลอดเวลา และสุดท้ายในที่สุดเขาก็สามารถช่วยทุกคนได้ แต่ทว่าตัวเองกลับต้องกลายเป็นคนที่เจอกับเรื่องราวอันเลวร้าย ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายในปี 2004 ทำคะแนนไปสูงถึง 7.6 เต็ม 10 แต่ทว่าไม่ค่อยถูกตาต้องใจเรานักวิจารณ์สักเท่าไหร่ 33% ครับ แต่กับคนดูทั่วไปกลับชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆ โดยได้คำชมไปถึง 81% และยังมีภาค 2 และภาค 3 ออกมา จนเป็นไตรภาคของหนังชุดนี้เลยครับ
I had a private detective follow him.
And what happened?
I don't know. The detective agency says the detective is missing.
อันดับที่ 9 Midnight in Paris มาต่อกันกับหนังรักข้ามเวลาเรื่องนี้กันครับ เป็นเรื่องราวของกิล หนุ่มนักเขียนอเมริกันผู้ที่เข้าใจและหลงรักศิลปะถึงแก่นแท้ เขากำลังจะแต่งงานกับหญิงสาวผู้ร่าเริง และชื่นชอบการเข้าสังคมเป็นชีวิตจิตใจ แต่กลับไม่เข้าใจศิลปะแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่าทั้งสองจะเข้ากันไม่ได้สักเท่าไหร่ แล้ววันหนึ่งกิลก็ได้บินไปที่ปารีสครอบครัวของฝ่ายหญิง และที่นี่เองครับทำให้เกิดเรื่องราวมหัศจรรย์ขึ้น เปลี่ยนแปลงชีวิตของกิลในค่ำคืนนั้น เพราะเขาได้พบกับรถโบราณคันหนึ่งที่มีความสามารถพาเขาเดินทางย้อนเวลาไปในอดีต ยุคที่อบอวลไปด้วยศิลปะขนาดแท้ และที่สำคัญ เขาได้เจอหญิงสาวในยุคนั้นที่หลงรักงานศิลปะเช่นเดียวกับตัวเขาด้วย และนี่ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นรักครั้งใหม่ของเขานั่นเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี 2011 ทำคะแนนไปสูงถึง 7.7 เต็ม 10 และถูกอกถูกใจเหล่านักวิจารณ์มากๆ 93% พร้อมกับคนดูก็เช่นกัน 83% ครับ
I'm Tim.
I'm Mary.
It's my mother's name.
I remind you of your mother?
อันดับ ที่ 8 About Time เป็นหนังรักข้ามเวลาอีกเรื่องครับ
Obviously, I should have thought these through more.
ที่มีพล็อตง่ายๆ คือการที่ชายคนหนึ่งสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ เพื่อทำให้หญิงสาวที่เขาหลงรัก มารักกับเขานั่นเอง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ดำเนินเรื่องโดยตัวเอกอย่างทิม ชายหนุ่มที่ตระกูลของเขามีความสามารถในการเดินทางย้อนเวลา แล้วเขาก็ได้พบกับสาวสวยที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองอย่างแมรี่ ทิมได้ตกหลุมรักแมรี่เข้าเต็มเป่า แต่เขาก็พลาดรัก เพราะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งในเรื่องของความรัก ทิมจึงตัดสินใจใช้ความสามารถพิเศษที่เขามี ย้อนเวลากลับไปครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อที่จะกลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดในการจีบเธอคนนี้ จนในท้ายที่สุดครับ ทั้งคู่ก็ได้รักกัน เป็นภาพยนตร์ comedy เกี่ยวกับความรัก และการเดินทางย้อนเวลาที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ และทำคะแนนไปสูงถึง 7.8 เต็ม 10 ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์ 68% และผู้ชมอีก 81% ครับ อันดับที่ 7 X-Men Days of Future Past มาต่อกันกับภาพยนตร์แนวซูเปอร์ฮีโร่ที่ใช้พล็อตเรื่องการย้อนเวลาเป็นการดำเนินเรื่องของจักรวาลหนัง X-Men นั่นเองครับ กับเรื่องราวของโลกปัจจุบันที่มนุษย์กลายพันธุ์คือความหวาดกลัวของมนุษยชาติทำให้ถูกตามล่าและจับกุม โดยกองกำลังหุ่นยักษ์เซนติเนลที่ไร้ความปราณีฆ่าได้ก็ฆ่าเลยทำให้ความหวังเดียวของเรามนุษย์กลายพันธุ์คือการส่งวูล์ฟเวอรีนย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีต ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ในอนาคตที่พวกเขาอยู่ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายในปี 2014 ทำคะแนนไปสูงถึง 7.9 เต็ม 10 พร้อมทั้งคำชมจากเหล่านักวิจารณ์ 90% และฝั่งคนดูก็ต่างชื่นชอบหนังเรื่องนี้เช่นกัน 91% ครับ อันดับที่ 6 DONNIE DARKO เป็นภาพยนตร์ในตำนานที่ว่ากันว่าเข้าใจยากมากๆครับ ต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่อธิบาย time travel ได้เกรียนสุดๆ กับเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ชื่อว่า DONNIE DARKO ที่รับบทโดยเจค กิลเลนฮาวหรือที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในบทมิสเตริโอใน Spider-Man Far From Home นั่นเองครับ โดยในหนังเรื่องนี้ดอนนี่ป่วยอาการทางจิตมักคิดไปเองคนเดียว จนในวันหนึ่ง เด็กหนุ่มได้เจอกับเพื่อนในจินตนาการเป็นกระต่ายยักษ์นามว่าแฟรงค์ เจ้ากระต่ายได้บอกว่ามีเวลาเหลืออีกประมาณ 1 เดือน ก่อนที่โลกจะแตก ถ้าเกิดว่าใครได้ดูหนังเรื่องนี้จะรู้ได้ทันทีว่าเรื่องย่อของหนังนั้นมันไม่ค่อยสอดคล้องกับตัวหนังจริงๆเลยครับ แต่ทว่าหนังเรื่องนี้ก็ยังเป็นหนังย้อนเวลาอีกเรื่องที่สามารถอธิบาย time travel ได้แบบเห็นภาพสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีรูหนอนข้ามมิติเป็นต้น และภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี 2001 ทำคะแนนไปสูงถึง 8 เต็ม 10 โดยได้รับคำชมจากเรานักวิจารณ์ 86% พร้อมกับคนดูทั่วไป 80% ครับ อันดับที่ 5 TWELVE Monkeys เป็นภาพยนตร์ที่มีแนวคิดและความก้าวหน้าในเรื่องของการย้อนเวลาจนน่าเหลือเชื่อ หนังเรื่องนี้เข้าฉายในปี 1995 ครับ กับเรื่องราวไวรัสทำลายล้างโลก ทำให้เหล่ามนุษย์ไม่สามารถอยู่บนพื้นดินได้อีกต่อไป มนุษย์ที่เหลือน้อยเพียงแค่ 1% ต้องอพยพมาอาศัยอยู่ในเมืองใต้ดิน และเหล่านักวิทยาศาสตร์จากโลกอนาคต จึงจำเป็นต้องส่งคนย้อนเวลากลับมา เพื่อหาวิธีหยุดยั้งการแพร่ไวรัสที่จะเกิดขึ้นในครั้งนั้นเป็นหนังย้อนเวลาที่น่าทึ่งอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงของแบรด พิตต์ที่เล่นเป็นคนเสียสติไม่เต็มบาทได้เป็นอย่างดีพล็อตเรื่องเองก็สนุกสนานไม่ใช่น้อย มีการหักมุมในช่วงท้ายๆ และยังมีการจบแบบปลายเปิดเอาไว้ให้เราจินตนาการกันต่อไปอีกด้วย ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทำคะแนนไปสูงถึง 8 เต็ม 10 ได้รับคำชมจากเรานักวิจารณ์ 89% และผู้ชมทั่วไปอีก 88% เลยครับ เป็นหนังที่ใช้ชื่อเรื่องว่าลิงทั้ง 12 ตัว แต่ในเรื่องเองผมไม่เห็นลิงแม้แต่ตัวเดียวเลยครับ อันดับที่ 4 THE Terminator อีกหนึ่งแฟรนไชส์หนังย้อนเวลาที่ไม่มีใครไม่รู้จักกับ Terminator หรือที่รู้กันในชื่อหนังคนเหล็กนั่นเอง เรื่องนี้เป็นภาคแรกจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในอนาคตปี 2029 สงครามระหว่างมนุษย์และ AI ทรงปัญญาที่มีนามว่า Skynet ได้ส่งหุ่นยนต์สังหารรุ่น T-800 ย้อนเวลากลับมายังอดีต เพื่อมาสังหารซาร่าคอนเนอร์ผู้เป็นแม่ของจอห์นคอนเนอร์บุคคลสำคัญที่เป็นผู้นำในการกอบกู้โลกในอนาคต ในขณะที่โลกอนาคตเองจอห์นคอนเนอร์ก็ได้ส่งนายทหารอย่างคายลิสกลับไปยังอดีตเช่นกัน เพื่อปกป้องซาร่าแม่ของจอห์นคอนเนอร์นั่นเอง แต่ทว่าใครจะรู้ว่าคนที่จอห์นส่งมานั้นเป็นพ่อของเขานั่นเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี 1984 ได้คะแนนไปสูงถึง 8 เต็ม 10 และต่างเป็นที่ชื่นชอบของเหล่านักวิจารณ์ เพราะได้คำชมไปถึง 100% เต็ม พร้อมกับคนดูทั่วไปก็ไม่น้อยเช่นกัน 89% ครับ อันดับที่ 3 Avengers Endgame คงไม่มีใครไม่รู้จักหนังเรื่องนี้ เพราะมันคือบทสรุปของ Infinity Saga ของจักรวาลหนัง Marvel Cinematic Universe เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่บล็อกบัสเตอร์ที่ขึ้นแท่นหนังทำเงินอันดับหนึ่งของโลก กับเรื่องราวของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ที่พ่ายแพ้ให้กับตัวร้ายอย่างธานอส พวกเขาจึงทำการย้อนเวลาไปเอา Infinity Stone กลับคืนมายังช่วงเวลาปัจจุบัน เพื่อที่จะดีดนิ้วนำสิ่งมีชีวิตครึ่งจักรวาลกลับคืนมา หลังจากที่ธานอสตัวร้ายของเรื่องได้ดีดนิ้วสลายหายไปในภาคก่อนหน้านี้ และทฤษฎีย้อนเวลาของหนังเรื่องนี้ เป็นการย้อนเวลาเหมือนไปในอีกไทม์ไลน์หนึ่ง สามารถเจอตัวเองในอดีตได้ และสามารถฆ่าตัวเองในอดีตก็ได้ แบบที่ไม่ส่งผลกระทบใดๆกับตัวเองในปัจจุบัน และภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี 2019 ทำคะแนนไปสูงถึง 8.3 เต็ม 10 ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์ 94% พร้อมกับคนดู 90% ครับ
Are you the legal guardian of John Connor?
อันดับที่ 2 Terminator 2 Judgment Day เป็นการกลับมาอีกครั้งของหุ่น T-800 ที่รับบทโดยอาร์โน สวาสเนเกอร์ หลังจากเหตุการณ์ในภาคแรกนั้น ซาร่าคอนเนอร์ผ่านชีวิตที่ยากลำบาก เธอยังถูกหลอกหลอนด้วยภาพหุ่นยนต์ที่ตามล่าเธอทำให้ซาร่าต้องฝึกฝนการต่อสู้ และฝึกให้ลูกชายของเขาเตรียมพร้อมตลอดเวลา และสกายเน็ตที่ยังไม่หยุดตามล่า พวกมันก็ได้ส่งหุ่นรุ่นใหม่ย้อนเวลากลับมา โดยมี codename ว่า T-1000 ซึ่งหลอมเหลวเปลี่ยนแปลงรูปร่างเป็นอะไรก็ได้ ในขณะที่กลุ่มผู้รอดชีวิตจากอนาคตก็ได้ส่งหุ่น T-800 ที่ถูกตั้งโปรแกรมใหม่ให้มาคุ้มครองจอและซาร่า เป็นหนังในตำนานที่ดูเมื่อไรก็ยังสนุกเหมือนเดิมครับ และถือว่าเป็นภาคที่ดีที่สุดของแฟรนไชส์หนังชุด Terminator เลยครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี 1991 ทำคะแนนไปสูงถึง 8.5 เต็ม 10 ได้รับคำชมจากเรานักวิจารณ์ 93% และคนดูทั่วไป 94% เลยครับ
55. Wait a minute, Doc. Are you telling me that you built a time machine out of a DeLorean?
อันดับที่ 1 Back to the Future หากจะพูดถึงหนังย้อนเวลา ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าอยู่ใน list ต้นๆเลยล่ะครับ และนับว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่พูดถึงการย้อนเวลาแบบจริงๆจังๆ แถมทำออกมาได้สนุกและตื่นเต้นมากๆสำหรับยุคนั้นเลยครับ กับเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่ามาร์ตี้ เด็กมัธยมปลายที่มีเพื่อนเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะ ที่มีชื่อว่าดร.เอมเมต บราวน์วันหนึ่งดร.เอมเมตได้สร้าง time machine ขึ้นมาได้สำเร็จครับ โดยเป็นรถเดลอรีนทำให้มาร์ตี้ได้ย้อนเวลากลับไปปี 1955 ซึ่งในตอนนั้นพ่อแม่ของเขายังเป็นเด็กวัยรุ่นกันทั้งคู่ ส่วนมาร์ตี้ที่ย้อนเวลากลับไปก็ดันไปขัดขวางการเจอกันของพ่อแม่ตัวเอง แบบที่ไม่ได้ตั้งใจทำให้เกิดเป็นเรื่องราวสุดอลเวงขึ้นมา หนังเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ใช้แนวคิดการย้อนเวลา ที่พูดง่ายๆว่าถ้าเราไปเปลี่ยนแปลงอดีต มันจะส่งผลต่ออนาคตในรูปแบบใหม่ๆขึ้นมานั่นเองและภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายในปี 1985 ทำคะแนนไปสูงถึง 8.5 เต็ม 10 ได้รับคำวิจารณ์จากเรานักวิจารณ์ 96% พร้อมกับคนดูทั่วไปที่ต่างชอบภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นกัน 94% ครับจากกระแสความนิยมของหนังเรื่องนี้จนกลายเป็น pop culture ในยุคนั้นทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีภาคที่ 2 ที่ 3 ออกมาจนเป็นไตรภาค Back to the Future ที่ได้รับคะแนนและคำชมไปไม่น้อยเช่นกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับท็อป 10 หนังย้อนเวลา นอกจากนี้ก็ยังมีหนังย้อนเวลาดีๆสนุกๆอีกหลายเรื่อง ที่ผมไม่ได้นำเสนอมาในคลิปนี้นะครับ และหนังบางเรื่องก็ใช้การย้อนเวลาเข้ามาเสริมเป็นพล็อตรองทำให้หนังมีความแตกต่างกันออกไปอีกด้วย ถามเพื่อนๆกันดีกว่าครับ ว่าหนังย้อนเวลาเรื่องไหนที่เป็นหนึ่งในใจคุณ คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วย และถ้าหากว่ารักกันมากกว่านั้น ก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ